สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับ thaiway product วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำก็คือในตระกูลของ eye-on Smart Pad v เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้เป็นแท็บเล็ตขนาดพกพาที่มีรูปร่างสวยงามครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง v เจ็ดสิบเอ็ด กันครับ v เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องอุปกรณ์ชาร์จนะครับ สาย โอ ที จี แล้วก็สาย mini ยู เอส บี นะครับ พร้อมกับคู่มือแล้วก็ใบรับประกันสินค้านั่นเองครับ และที่สำคัญก็คือมีเคสสีขาว เป็นเคสหนังอย่างดีสีขาวที่ใช้ร่วมกับเครื่องสีขาว คุณจะรู้สึกว่ามันสวยมากเมื่อคุณใช้คู่กันเลยนะครับ เรามาดูครับว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงครับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วแบบ IPS หน่วยประมวลผลเป็นของ วี รุ่น แปดแปดแปดศูนย์ Dual Core Cortex เอ เก้า หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ Android ในเวอร์ชัน สี่จุดสอง Jelly Bean ROM ตัวนี้มีมาให้มากถึง แปด กิก และก็แรมแบบใหม่ล่าสุด ดี ดี อาร์ สาม หนึ่ง กิก แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์เครื่องออกแบบมาให้มีความบาง รวมถึงขอบที่มีความโค้งมน รับกับการจับของมือมากยิ่งขึ้นปุ่มกดต่างๆก็ถูกออกแบบมาให้อยู่ด้านบนของเครื่อง คุณจึงใช้งานเพิ่มเสียงลดเสียงรวมถึงปิดเปิดเครื่อง พักหน้าจอได้อย่างรวดเร็ว กล้องมีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซล ใช้ในการวิดีโอคอลต่างๆ ลำโพงเองก็ให้เสียงที่มีความเป็นมิติสูง สามารถที่จะเล่นเกม ฟังเพลงดูหนังได้อย่างมีความสุขพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ เช่น พอร์ต mini ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี หูฟัง Micro เอส ดี card รองรับสูงสุดถึง สามสิบสอง กิก v เจ็ดสิบเอ็ด ออกแบบมาให้คุณใช้งาน AirCard หรือ Flash Drive ได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพียงคุณเสียบกับพอร์ต ยู เอส บี ของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเข้ามาตอบสนองกับกลุ่มผู้ที่ต้องการที่จะใช้งาน AirCard ในการทำงาน หรือใช้งานเปิดข้อมูลจาก Flash Drive ที่คุณพกพามาได้นั่นเองครับการแสดงผลของเบราว์เซอร์นะครับ ตัวนี้ v เจ็ดสิบเอ็ด รองรับการใช้งานของ Flash Player นะครับ คุณสามารถที่จะเลือกชม อย่างเช่นเว็บไซต์กระปุก ดอท คอม นะครับ เว็บนี้ก็เป็นแหล่งรวมของคลิปวิดีโอต่างๆที่ต้องอาศัย Flash Player ในการเล่นนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า v เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้สามารถที่จะเล่นได้ถ้าหากคุณเป็นแฟนของกระปุก ดอท คอม ตัวยงครับ การเล่นเกมก็เล่นได้สนุกนะครับ ไม่มีกระตุกให้เห็นเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู วี แปดแปดแปดศูนย์ Dual Core Cortex เอ เก้า นะครับ ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง Cortex เอ เก้า เนี่ยจะเป็น ซี พี ยู ของ อาร์ม ที่มีความแรง ใช้กันในระดับตัวท็อปของตลาด smart phone หรือว่าแท็บเล็ตเลยครับ บวกกับแรมแบบใหม่ล่าสุดเลยก็คือ ดี ดี อาร์ สาม หนึ่ง กิก นะครับ ช่วยให้การเล่นเกม การเข้าหน้าเว็บ การสลับหน้าแอปต่างๆเนี่ยรวดเร็วทันใจ อีกหนึ่งความบันเทิงที่คุณจะได้รับจาก v เจ็ดหนึ่ง ก็คือความสามารถในการแสดงผลแบบไร้สายผ่านเทคโนโลยีที่เราเรียกกันว่า miracast นะครับ เพียงคุณเชื่อมต่อ v เจ็ดหนึ่ง เข้ากับ Smart ที วี ที่รองรับ miracast นะครับ คุณก็จะสามารถที่จะแสดงผลเหมือนเป็นกระจกจากแท็บเล็ตสะท้อนสู่หน้าจอของ Smart ที วี นะครับ คุณก็จะไม่พบกับปัญหาของการโยงสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เกะกะอีกต่อไปนะครับ คุณสามารถที่จะควบคุมการเล่นของหน้าจอจากหน้าจอแท็บเล็ตสู่หน้าจอของ Smart ที วี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมโชว์ การดูหนังต่างๆ การดูซีรีส์ที่คุณชมผ่าน v เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็จะสะท้อนไปสู่หน้าจอของ Smart ที วี ได้เช่นเดียวกันครับ
Deep in the woods, there's a village filled with joyful and happy Smurfs. And one particularly happy.
Capture the Smurfs. I will call them the Naughties.
Where are we?
It worked. Close enough.
From Sony Pictures Animation.
Naughties, attack!
Here's my plan. We trick Smurfette into being naughty like us. And she'll have so much fun, she'll never go back.
Oh dear, naughty!
My Music เป็นแอปพลิเคชันที่มากับ v เจ็ดหนึ่ง ที่ให้คุณสามารถที่จะเลือกฟังเพลงต่างๆที่คุณชอบ รวมไปถึงการแสดงเนื้อเพลงให้คุณฝึกร้องไปตามเสียงเพลงได้ด้วย นอกจากนี้ยังสามารถปรับ Sound Effect ต่างๆได้ตามใจคุณ อย่างเช่น Dance หรือจะเป็น Hip Hop และถ้าคุณมีหูฟัง คุณสามารถที่จะใช้งานการปรับเพิ่มเสียงเบสและเอฟเฟกต์สามมิติได้ ช่วยให้เพลงของคุณมีมิติที่แตกต่างกันไปตามอารมณ์ของเพลงหรือความชอบของแต่ละคน นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Music Wallpaper ซึ่งฟังก์ชันนี้สามารถที่จะแสดงบาร์ของเพลงได้พร้อมกับเสียงดนตรีของเพลงที่คุณเปิดอยู่ใน My Music การทดสอบประสิทธิภาพของ v เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Dual Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ AnTuTu X Benchmark ได้ไป เจ็ดพันหกร้อยแปด คะแนนนะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ป้องกันการโกงคะแนนทดสอบต่างๆ ของเครื่องสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต Vellamo เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับ ตรงนี้ได้ไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ ตรงนี้ระดับสูงระดับเดียวกับตัวท็อปของตลาดสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตครับ รวมไปถึง Vellamo แบบ Metal นะครับ ตรงนี้วัดได้ถึง ห้าร้อยเอ็ด คะแนนครับ Multitouch Tester วัดกันได้ถึง ห้า จุดครับ v เจ็ดสิบเอ็ด มีการเชื่อมต่อที่ครบครันไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi Bluetooth หรือการเชื่อมต่อ สามจี ผ่าน dongle นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันพิเศษต่างๆ อีกหลายโหมด อย่างเช่นโหมดสำหรับนักพัฒนาตรงนี้ สามารถที่จะเลือกปรับ Super User Setting ได้ คุณสามารถที่จะเลือกเปิดตลอดหรือปิดไว้ คนที่ชอบการเปลี่ยนฟอนต์ก็ใช้ฟังก์ชันนี้ได้ การปรับ ซี พี ยู Governor ปรับเอานี้มาเพื่อที่จะให้เครื่องเร็วแรงเต็มประสิทธิภาพ หรือ Power Save เพื่อที่จะประหยัดพลังงานเครื่องให้มากที่สุด